ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขโชคลาภมาฝากพี่ฝากน้องเกี่ยวกับสูตรคำนวณของอาจารย์คนอุบลนะคะเพิ่นส่งมาให้ ทางช่องนนทิยาลง ก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่ส่งมาให้ทางช่อง ให้เป็นแค่แนวทางนะคะ จะได้ยินเสียงนนทิยาสัมภาษณ์ระหว่างอาจารย์ อยู่ ระยะหนึ่งแล้วก็ช่วงท้ายๆคลิปนนทิยาก็จะเขียนให้ละเอียดก็เก้าแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ค่อยไปแคปหน้าจอช่วงท้ายๆเด้อค่ะเด้อเพราะว่าช่วงต้นๆคลิปนั้น ทั้งเว้าไป เว้าโทรศัพท์ไปก็บ่ค่อยละเอียดปานใดนะคะตอนท้ายๆคลิปนนทิยาก็จะเขียนให้ละเอียดแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอตอนท้ายเด้อค่ะเด้อ ค่ะไปนำกันเลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
อันงวดนี้อาจารย์บ่มีแนวทางบ่ค่ะ
นี่อยู่ครับ
พ่อสิให้เป็นแนวทางให้ FC ได้บ่ค่ะ โทรมารบกวนบ่น้อโทรมารบกวนบ่
โอ้ได้อยู่ครับ บอครับบอครับ
ค่ะ เลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะอาจารย์เนาะก็บ่ได้ว่ากันค่ะขอเป็นแนวทางซื่อๆเพื่อมันเข้าค่ะงวดใดบ่เข้าบ่ตามนั้นมันก็เพื่อมันเข้ามันก็พลาดเนาะนนทิยาก็เลยอยากมาขอแนวทางกับอาจารย์ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขียนเอาเด้อ
ค่ะค่ะ
พร้อมหรือเปล่าครับ
พร้อมแล้วค่ะ
วิ่ง บน 2กับ3นะ
วิ่งบน 2 2กับ3ค่ะ
ครับอันเลขบ่หลายหางดอกมันเลขมันมีอยู่8หางกับ
ค่ะ
มีจับ2 5 2 6 2 7 2 8
2 5 2 6 2 8
7ครับ2 7
2 7 2 5 2 6 2 8 2 7บ่ค่ะ
2 5 ครับไล่กันเลยครับ2 5 2 6 2 7 2 8
เราตัวเน้นนะคะอาจารย์เน้นให้ตัวใดคะ
เน้น เดี๋ยวได้เอาทั้ง8ตัวก็เดี๋ยวเน้นมีอยู่ มัน ว่า ครับมันจะมีอยู่อีกอยู่3 5 3 6 3 7 3 8นะ
อ๋อมี3 5 36 37 38
ครับ
คือหลักสามกับหลักสองแม่นบ่ค่ะ
ครับแม่นแม่นแม่น
ค่ะ แล้วก็ตัวเน้นเด้อค่ะอาจารย์
ตัวเน้นมันก็สิมีอยู่2 26 27แล้วก็36 37
ตัวเน้นมีสอง
26 27
26 26 27แล้วก็ 36 37บ่ค่ะ
ครับ แม่นแม่น
36 37
2 8 3 5กับ2 8 3 8มันสิตัวกันนะตัวรอง ครับ
อ๋อ35กับ38นี่ตัวกันบ่ค่ะ
2 5 3 5แล้วก็2 3 8มันสิป้องกัน
อ๋อซุ่มที่บ่วงนี่เป็นตัวกัน
ครับแม่น
เลขทั้งหมดนี่สิมีแปดคู่ แม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่นครับเป็นบนล่างเลยนะครับต้องเน้นบน
ค่ะเล่นบนล่างเล่นบนล่าง เล่นบนล่างไปกลับบ่ค่ะ
ครับไปครับ
บนล่างไปกลับ
ครับ จับ มันเขา แต่ยึด
เสียงอันสัญญาณบ่ค่อยดีนะคะเนาะเสียงขาดๆหายๆอัน
ตอนนี้นี่บ่ครับสามตัวอยู่ครับสุดสามตัวฮะมันขับมามันนั่นนี่ผู้มา
ค่ะเอาอยู่ค่ะสามตัว
1 1 2 6 2 7
126 127ค่ะ
แล้วก็1 3 1 3 7
137
3 6 3 7
136 137มีสี่คูณบ่ค่ะ
ครับแมนแมน
ค่ะ ไอ้เลขสามตัวนี่ตัวเน้นตัวใดอาจารย์
เน้นมันเน้น136 137นี่ประมาณนี้แหละครับ
136 137ตัวเน้น
136 137นี่แหละร่องกัน1 2 1 2 7
อัน126 127นี่ตัวรอง
แม่น
ค่ะ
งวดที่แล้ว
นนทิยา ฮะ
ไอ้ได้เลขมันหาซื้อบ่ได้157 15มันได้
ค่ะ
มันไปเข้าเลขอ้างเขา
ค่ะ ถ้าเอาเสียงอาจารย์ลงนี่ได้บ่ค่ะ
ได้ครับได้
ได้อยู่เด้เนาะเอาเสียงลงเพราะว่า ก็สิลงส่วนหนึ่งแล้วส่วนหนึ่งนนทิยาก็สิลอกใหม่ลอกตัวหนังสือใหม่แล้วก็สิไปให้เพิ่นเบิ่งตอนท้ายๆคลิปเพราะว่ามันเขียนติดกันโพดมันก็บ่ละเอียดปานใดแหมค่ะ เพราะว่าสิเขียนให้ละเอียดกว่านี้แล้วก็จั่งสิให้
ครับ
FC เบิ่งตอนท้ายๆขอทวนตัวเลขหน่อยเด้อค่ะเด้อ3ตัวบนก็มี137
ครับ ครับ
136ตัวเน้น
ครับ
136กับ137แล้วตัวรองก็คือ126กับ127นนทิยาลงถือบ่ค่ะ
ครับ
แล้วก็เลข2ตัวเลข2ตัวให้วิ่งบน2กับ3แล้วก็จับคู่ให้ก็มี25
ครับ
26 28 27ตัวเน้นก็คือ27กับ26แม่นบ่ค่ะ
ครับกับสามสามตัว37นำสี่ตัว
วันนี้เลข3ตัวก็สิมี35 36 37 38ตัวเน้นก็มี36กับ37แม่นบ่ค่ะ
ครับแม่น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 
บ รอไปกลับบนล่างเนี่ยเนาะค่ะเนาะ
ครับเลขสองหลักกันหลักสองกับหลักสามนะสองสาม
ค่ะ ค่ะก็นนทิยาก็รบกวนอาจารย์ท่านนี้แหละค่ะ
ครับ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 
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนอุบลนะคะที่เพิ่นมีแนวทางมาให้เฮาในงวดวันที่16กรกฎาคม2564แอดมินก็สิทวนให้ฟังอีกรอบนึงนะคะว่าหันมันตั้งกล้องอยู่ไกลก็บ่เห็นชัดนะคะแล้วก็เขียนบ่ละเอียดพอก็มาลอกใหม่แล้วก็สิให้พ่อแม่พี่น้องเห็นชัดๆแล้วก็ เพิ่นก็จับคู่ให้เฮานะคะเลขวิ่ง งวดวันที่16กรกฎาคม2564เลขวิ่งเลขเด่น อาจารย์คนอุบลเพิ่นให้วิ่ง2กับ3บนล่างนะคะ เลข3โตเพิ่นก็ให้เฮามา136 137ตัวเด่นคือ137กับ136นะคะตัวรองก็คือ126กับ127นะคะแล้วก็เลข2โต2โตเพิ่นจับคู่ให้ ก็มีเลขหลัก2กับหลัก3นะคะ25 26 27 28นะคะ ตัวเน้นของหลัก2ก็คือ26กับ27นะคะแล้วก็หลัก3 35 36 37 38ตัวเน้นของหลัก3ก็คือ36กับ37ที่นนทิยาวงไว้นะคะ ค่ะเป็นแค่แนวทางนะคะปลอไปกลับบนล่างค่ะเพิ่นก็ให้ไปกลับน้ำบนล่างน้ำนะคะบางครั้งอาจารย์เพิ่นก็ว่า เลขเพิ่นบางครั้งกับเขาทั้งบนทั้งล่างบางครั้งกับเขาบนบางครั้งกับเขาล่างนะคะอันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะเพิ่นแบ่งปันมา ก็ขอขอบคุณอาจารย์คนอุบลหลายๆนะคะเด้อที่แบ่งแนวทางมาให้ FC ทางช่องนนทิยา พารวยได้เบิ่งนำกันนะคะชอบก็คอยจัดคอยลงทุนบ่ชอบก็บ่เป็นหยังค่ะเพิ่นแบ่งปันเป็นแค่แนวทางนะคะแคปหน้าจอไว้ค่ะอีกหลายมือกว่าเลขสิออกนะคะกันพลาดกันลืมนะคะ สูตรคำนวณของ อาจารย์คนอุบลนะคะงวดวันที่16กรกฎาคม2564เลขวิ่งก็คือให้วิ่ง2กับ3บนล่าง นะคะ เลข3ตัวเพิ่นก็ให้137 136 126 127ตัวเด่นตัวที่เพิ่นเน้นก็คือ137กับ136ที่นนทิยาวงไว้เนี่ยนะคะเลข2ตัวจับคู่ให้25 26 27 28ตัวเน้นก็คือ26กับ27หลัก3ก็มี35 36 37 38นะคะตัวเน้นก็คือ36กับ37นะคะสำหรับสูตรคำนวณของอาจารย์คนอุบลนะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปน้ำกันโชคดีสวัสดีค่ะ